ทุกคน มันเอาอยู่นะเอาแล้วไงเฮ้ย 6,000 โอ้โห ตกใจน้อยพอฮะโอ้เอ็มไป800นะโอ้โหเรียบร้อยแตกครับ วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Bad Luck Gaming วันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเว็บ LuckyNiki กันเช่นเคยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะ ก็จะมาซื้อฟรีสปินที่ราคาสูงที่สุดกันอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็จะรู้สึกว่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่ ไม่รู้นะจำไม่ได้นะก็ไปเลยขอดูเกมที่จริงก็ดูแอบดูมาแล้วนะฮะเป็นเกมนี่ทุกคนสังเกตนะฮะเห็นปะ เห็นปะ ไม่เห็นหรอกโอเคเดี๋ยวผมจะบอกฮะนี่เกมนี้เลย Buffalo Rising Mega Way แบบ VIP นะ มันเป็นเกมใหม่นะทุกคนเห็นปะมุมซ้ายของไอคอนน่ะเนี่ย ก็ มันไม่ใช่ Buffalo Rising ปกตินะฮะมันรู้สึกว่ามันมี VIP ขึ้นมานะก็ผมจะไปซื้อเกมเนี่ยแหละที่ราคาสูงที่สุดกันเลยนะฮะก็เข้าไปในเกมกันเลยฮะ let's go ตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อย่างที่บอกผมเอะใจนิดนึงนะว่าเอ้ยทำไม Buffalo Rising มันเปลี่ยนไปนะฮะก็เนี่ย Mega Ways Buffalo Rising ฮะ All Action ก็มาดูว่าจะเป็นยังไง Action คือยังไงอ่ะมันมี All Action เข้ามานะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามัน เป็นยังไงนะ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรให้ทดลองเล่นเหรอฮะ สุ่ม สุ่ม5 คูณ 5แล้วไง เบ็ด500 5 บาทอย่างวะ โอ้โหรูปภาพมาเยอะแยะเลยฮะ ได้มา144 บาทนะ หรือว่าผมซื้อไปที่500นะเมื่อกี้ ขึ้นมา300ขึ้นมาเยอะ เอา384 บาท คูณ9 389 บาทแล้วตอนนี้ ยังไง อะไรอะผมงงอะทุกคน ผมซื้อไป500หรือมั้งเมื่อกี้ใช่ไหมนะเหมือนขึ้นเบ็ด500เนี่ย ได้กวางมาเพิ่มละ60 บาทนะครับคูณ11ไปละ อ่ะหมดแล้วไงต่อ467 บาทก็คือขาดทุนไง ใช่ปะ อ๋อใช่ผมซื้อ500นี่ไง ก็คือมีแต่ซื้อฟรีสปินอย่างเดียวเลยนะไม่ให้ทำอะไรเพิ่มเลยนะซื้อสุดที่ 4,000 นะผมก็จะมาซื้อเลยแล้วกัน ที่ราคาสูงที่สุดของ All Action นะฮะ เข้าไปในเกมเลยกันเลยนะฮะโอ้โหเข้าไปในเกมกันเลยนะฮะโอ้โหลิ้นพันกันแล้วตอนนี้คือผมงงมากมันมีให้ซื้อฟรีสปินอย่างเดียวนะฮะเป็น All Action นะผมเข้าใจละไอ้500เมื่อกี้ที่ผมกดยืนยันไปคือผมซื้อ500นะแต่ขาดทุนไปแล้วเรียบร้อยนะโอ้โหได้5อีกแล้วนะ5 5อีกแล้วนะ โอ้โห5 4ตัวแล้วครับวันนี้ซื้ออันนี้ซื้อไปที่ราคาสูงสุดเลยนะ 4,000 นะก็มาดูว่าผมจะบวกไหมฮะ คูณ6ไป อ่ะมา96 บาทนะฮะ คูณ7ไป เบ็ด 4,000 นะ ก็คือซื้อที่ 4,000 นะมันสุดได้แค่ 4,000 นะฮะมันอั้นนะ สำหรับคนที่ชอบ เกมแนวฟรีซื้อฟรีสปินนะอันนี้คือซื้อฟรีสปินได้อย่างเดียวนะหมุนไม่ได้เลยไม่ให้ปั่นนะ <laughs> บังคับให้ซื้ออย่างเดียวนะไอสำหรับBUFFALO RISING All Action นะโอเค โอ้โหซื้อมา 4,000 อย่าบอกว่าได้600อ่ะเพื่อนเหลือ2ฟรีสปินสุดท้ายเอาดิ หมีป่ะหมีเถอะ เป็นหมานะขอหมีให้ได้หมาอะไรเนี่ยก้าวมาแถวแรกเถอะสาธุนะโม3จบนะโมโอ้โห เรียบร้อยนะอย่างเงี้ยไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนเรียบร้อย อ่ะขออีกรอบหนึ่งอะ รอบนี้ผมขอ10 คูณ 5แล้วกันไม่สุ่มละ เอาดิ จะบวกได้ไหมนะ ผมเสียขาดทุน2รอบนะ เป็นหมาแน่นอนเนี่ยฮะบอกละ280 บาทนะคูณ6ไป10ฟรีสปินนะลุ้นกันไปยาวๆนะ อันนี้ผมจะกู้หน้าคืนได้ปะ ตอนนี้ขาดทุนไปโอ้โหยับละ 7,000 มา มันต้องได้คืนดิวะ มาดิ เฮ้ย ควายมะเนี่ย ควายมาแถวแรกโอ้โหถ้ามานะมึง5ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าที่คูณ8เนี่ยนะ หลายพันนะผมบอกเลยแค่5ตัวนะ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้ได้เป็นตัว J นะฮะกับ Q นะ 1,280 บาทนะแต่ซื้อมาที่ 4,000 บาทนะฮะก็ยัง คือจะไม่ได้ทุนเลยนะ เอาดิเอาดิมาดิ กวางโอ้โหถ้ากวางนะบอกเลยมีเฮนะ ได้มี800นะฮะตอนนี้ขึ้นไป 2,700 ละแก เฮ้ยเนี่ยแหละเป็นควาย โอ้หมีนะ800เอ้ย4ตัว800เหรออ๋อมันคูณ10ไงไม่แปลกหรอก ได้9อีกเอาไง880 บาทนะฮะโอเค ยังไงอีก4 free spin สุดท้ายนะตอนนี้ได้กำไรมาที่400นะทุกคนได้9ต่อครับยังไง384 บาทนะฮะ มาเด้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  A ต่อฮะโอ้โหคูณ14ไปแล้วนะตอนนี้ขอ J แถวแรกกันดิ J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  โอ้โห ขึ้นมากำไรขึ้นมาจะ1,000นะ เนี่ยแหละพันรอบนี้แหละตัว A เป็น J นะครับแล้วก็ตัว A มา2ช่องปะ ไม่น่ามานะ2ช่องนี้มาช่องหนึ่งโอเค 5,000 แล้วนะตอนนี้กำไรมา 5,000 เอาได้เป็นหมากับคิว540 บาทนะคูณ16ไปแล้วนะทุกคน มันเอาอยู่นะเอาแล้วไงเฮ้ย 6,000 โอ้โห ตกใจน้อยพอฮะโอ้เอ็มไป800นะโอ้โหเรียบร้อยแตกครับ แตกมา 8,000 เลยทีเดียวนะ โอ้โหเปิดสุดท้ายอย่างนี้หมีเป็น9ว่ะโอ้โหไม่ถึงแถวหลังนะ พลาด อะไรได้หมามาต่อหมีมาแถวแรกปะถ้าหมีมาแถวแรกรู้สึกว่า4ตัวมันเท่าไหร่800เลยปะไม่มา โอ้โห สำหรับเปิดนี้นะแตกมา 13,792 เลยนะฮะก็ กำไรก็เยอะพอสมควรแล้วนะสำหรับวันนี้นะฮะมาซื้อราคาฟรีสปินที่ราคาสูงที่สุดของ All Action นะฮะก็ สำหรับคนที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บาย